สวัสดีครับ พบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็มาตกปลาที่คลองท่าสารอีกเช่นเคย ตอนแรกเข้ามาจากทางประตูน้ำบางปลาหวังว่าจะมีที่ตก ผักมันออก เกือบ จะเป็นพวกปลาตะโกกอะยี่สก ปลาเก็ตอะมักจะเข้า อันนี้เอามาลง4คัน เอาคันเล็กมาลงคันนึง เตรียมเหยื่อไว้ครบหมดแล้ว นี่ครับบรรยากาศ หมายบนสะพานตรงนี้ก็มีคนตกบ่อยนะผมเคยเห็นอยู่ คนมาตกบ่อยอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนมากผมจะตกข้างล่างนี่ตกตรงนี้ ธรรมดารถมันเข้ามาจอดได้นะแต่พอดีเขาเอาดินกั้นน้ำไว้ไง เลย จอดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะมีแต้มหรือเปล่า วันนี้ก็ 8:30แล้วนะครับ ว่าจะหาที่ตกได้ ลื่น เปิดไว้หน่อยหน้าลอกตรงนี้ผมเคยได้ ดุกรัสเซียตัว3 โลกว่าตัวหนึ่งตรงเนี้ยแต่ไม่ได้ลงคลิปนะได้ตัวเดียว แล้วแถมมาทำหลุดตรงนี้ด้วยไม่ได้ขึ้นมา ดุกรัสเซีย เหยื่อเนี้ยดุกก็ชอบนะ เหยื่อที่ผมทำเนี่ยดุกนิน แล้วก็อะไรตะโกกยี่สก แต่ทีนี้มันต้องลองใช้ก่อนหลายๆเดือน <coughs> วางก็ไม่ค่อยจะมี คันน้อยคันน้อย คันน้อยโยนใกล้ๆก็พอคันน้อย อ๋อยังไม่มีเสียงนี่ว่ะ รอชมผลงานกันครับ ว่าจะได้หรือจะแห้ว เสียดายรถเข้ามาจอดข้างในไม่ได้เหมือนก่อนไม่งั้นล่มเนี่ย น้ำก็แรงเหมือนเดิม ดูมวลน้ำ บนสะพานก็ตกได้นะแต่มันแดดนะ เหมือนคันเล็กก็ตอดแล้วนะคันใส่เอ็นสีเขียวนะ ตอดจริงด้วย ใกล้ๆนะ ยังไม่ทันได้ตัดคลิปเลย เดี๋ยวให้มันกินจริงๆจังๆก่อน ครับวันนี้น้ำแรงจัดเลยเบ็ดงงเลย ดีประตูน้ำบางปลาเขาเปิดไง พอดีผมขี่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ น้ำแรงเลยเบ็ดงงเลย งงทุกคันเลย สงสัยต้องตีใกล้หน่อยละ ไปดู งวดก่อนๆที่ผมมาตกส่วนมากเลยผมจะตกตรงนี้ นี่ผมจะตกตรงนี้ ส่วนมากเลยนะ แล้วก็วางของไว้นี่นั่งนี่แต่ตอนนี้มันมีแดดไง แต่ก็เริ่มร่มแล้วล่ะ ดูเบ็ดแล้วต่อดีกว่า เป็นถนน สามแยก น้ำแรงเลยนะ กี้คันเล็กตอดไป 2-3 ทีแล้วก็หยุดเลย เดี๋ยวเก็บเบ็ดรอบอีกรอบนึงเดี๋ยวจะโยนใกล้หน่อย โยนไกลๆไม่ไหว เปลืองเหยื่อตายเลยอย่างนี้ กลัวติดไอ้นี่ด้วยเศษโอ้โห ดึงแรงด้วยนะบทดึงก็ นึกว่าตัวอะไรมันไหลลงไปไหนได้คันเบ็ด งงขนาดนี้ หรือว่าอะไรมันติด ขึ้นมาก่อนเนี่ย จริงๆด้วย อะไรมันติด โอ้โห ขาดเลย โอ้ตายแล้ว ขาดหรือตัวเบ็ดขาดเดี๋ยวดูก่อน จริงๆตกตรงนี้ไม่เคยโดนตอเลยนะ ขาด จริงๆตกไม่เคยโดนตอเลยตรงนี้ อันนี้มันเอ็นแค่20 ปอนด์นะ ส่วนพวกนี้30หมดเลย ลุ้นกันต่อครับ ติดอะไรอีกแล้วมั้งคันนี้ น้ำแรงมากเลยผมไปโยนทางนู้นคันหนึ่งแล้ว คันที่ขาดเมื่อกี้แล้วไปโยนฝั่งนู้น นี่แรงจัดเลย โยนใกล้ๆ พอน้ำแรงก็ติดอะไรก็ไม่รู้ ตกใกล้ๆสะพานต้องทำใจ เพราะอะไรก็ชอบมาติดอยู่แถวนี้แหละ เจออุปสรรคแล้วหนึ่ง โอ้โหดูขยะ ลึบ โหตัวเบ็ดขาดหมดเลย เฮ้ย อ่ะ มันตอดแล้วนะเนี่ยแต่มันไม่ยอมดึง เหมือนตอดลำหรือเปล่า โยนมาใกล้ๆแค่นี้พอ โยนไกลเดี๋ยวพัน เฮ้ยเดี๋ยวติดเศษขยะ ลากติดต่ออีก ไอ้คันนี้มันกินแล้วเนี่ย เปิดกล้องสองรอบแล้วพอเปิดแล้วหยุดเปิดแล้วหยุด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเสียบไว้ตกไปตรงนู้นคันหนึ่งนะ เดี๋ยวเอานี้ไปเสียบไว้ เออปล่อยหย่อนไปอย่างนี้แหละดีตกใกล้ๆ ไกลๆไม่ไหวติดต่อขาดไปสองแล้ว ไม้แรกขาดไปสองเลย ปลานี่รู้มากเขาเปิดกล้องปุ๊บ ไม่กิน <laughs> เดี๋ยวจะไปโยนหัวสะพานคันหนึ่งเดี๋ยว ลงมาตรงนี้อยู่คันหนึ่ง เดี๋ยวจะเปลี่ยนที่วางคันใหม่ ไอ้สายเขียวเนี่ยคันเล็กนี่ตอนแรกมันยังย่อนอยู่เลยนี่ ดีผมเดินไปเอากระดิ่งมา เห็นตึงเปี้ยเลยทีนี้ มีดึงด้วยนี่ว่ะ แต้มแรกยังไม่ทันมาเลยนะเนี่ย ลื่นใบไม้ตรงนี้ แต่ตีเหยื่อไปชุดแรกเอง ชุดสองก็เมื่อกี้นี่แหละที่ชุดสองแล้ว ชุดแรกติดต่อกันหมดเลย ไหนลองดูสิปลาอะไร โอ้ยใกล้ๆยังจะติดต่ออีกเหรอเนี่ย โอ้ปลากระมัง มาแล้วครับแต้มแรก กับเบ็ดคันน้อยคันนี้ตั้งแต่ผมอายุ19นะนี่ผม40แล้วหลายปีแล้วนะ ครับปลากระมังแต้มแรกไซส์สวยเลยครับ ยังไม่ทันได้ไปโยนบนสะพานเลย คือโยนไกลไม่ได้เลยนะตรงเนี้ย โยนไกลขยะเยอะแล้วน้ำแรงมากแล้วก็ติดต่อ ขาดไปสองแล้ว ทางมาต่อครับว่าวันนี้จะได้สักกี่แต้ม อันนี้ตัวเบ็ดเบอร์9เลยนะเนี่ย จะคัดไซส์เลย เดี๋ยวจะไปตี บนสะพาน แต่ไม่เอาตรงกลางหรอกตรงกลางมันแรง เอาฝั่งไหนดีแค่นั้นแหละฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ดี ตรงกลางเลยดีไหม งั้นเดี๋ยวเสียงกระดิ่งดังไม่ได้ยิน โอ้เดี๋ยวก็ต้องมองอยู่ดี เปิดหน้าลอกไว้ด้วย ฝั่งนี้ดีกว่า เยี่ยม ไม่ได้ยินหรอกเสียงลอกเนี่ย เวลานั่งอยู่ตรงนู้นมันมองเห็นเบ็ดอยู่ ก็เบอร์9โอ้ไม่ใช่ตะกร้อตัวเบ็ด เบ็ดเบอร์9โหน้ำแรงจัดเลย เนี่ยพอทาง ประตูน้ำต้องขอเปิดอ่ะโหน้ำมันก็เทเข้าไปกัน วันนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยครับเพราะผมไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ แล้วก็เพิ่งจะเริ่มทำคลิปรอบใหม่ด้วย หยุดไปนาน เพราะมีปัญหาอยู่กับ YouTube ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ ตอนนี้ผมก็ยังมีปัญหา YouTube อยู่ นั่นกินแล้วได้ยินเสียงอยู่ กินแล้วกินแล้ว โอ้ยไขมันลดแน่เลยอันเนี้ย พอจะวิ่งถึง น่าจะปลาไม่ใหญ่หรอ ดูแล้ว มันจะเดินกลับไปเอง <coughs> ไม่ได้เอาร่มมานะร่มมากลางตรงนี้ได้สบายเลยเนี่ย ตกบนสะพานนี่ ร่มไม่ได้เอามา ถึงก็ร่มมาก็ไม่มีที่ปักอยู่ดี โอ้โห คุณแหยง โอ้ไซส์ดีอยู่นะ แหยงใบข้าว ไซส์สวยอยู่ดีออกกำลังกายทั้งมั่งอ้วนหมดแล้ว วิ่งแค่นี้เหนื่อยทำอะไรกินปะ นะครับ ขยงใบข้าว ยังไม่ คลิปมันอาจจะไม่มีอะไรยาวหน่อยไม่มันอาจจะไม่มีอะไร มากเพราะ ปลาไม่จัดเท่าไหร่น้ำมันไม่ไหวแรง ก่อนตอนผมมาน้ำมันไม่แรงขนาดนี้โอ้โหกินจัดเลยแถวเนี้ย ไม่ต้องมาตกบนสะพานด้วย อะไรวิ่งชนสายเปล่า กินไม่ดีเท่ากินไฟลุกนะเดี๋ยวงวดหน้าทำกินไฟลุกมาดีกว่า เอามาไว้ตก ไม่รู้ของมาหรือยัง ไปถามครั้งก่อนของยังไม่มา ก็เลยหยุดสั่งไปยาวเลย ดูไอ้คันนี้กัน ขึ้นมาก่อน มันบนสะพานทั้งสองอันเลยดีกว่ามั้ง เนาะ คุยกับตัวเอง จะได้มีเปอร์เซ็นต์ได้หน่อย ตรงนี้ดูดิเนี่ยติดอีกแล้วเนี่ยต่อ ขาดนี้เพิ่งจะขาดไป อันนี้มันเอ็น20 ปอนด์ สู้แรงปะทะของ ที่นี่ไม่ไหวขาด ติดอีกแล้ว ขาดตะกั่วหมดแล้วนะ ตะกั่วใหญ่แล้วทีนี้ ที่คันนี้โยน2 ทีติด2 ทีเลย เรียบร้อย โอ้ย เก็บจะดีมั้ง3 ชุดแล้ว โอ้ดึงแรงมากเลยนะ ดึงหัวทิ่มเลยอ่ะ โอ้ยแต่ผมอยู่ไกล ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยหลุดแล้ว โอ้เสียดาย ดึงหัวทิ่มเลย โอ้ย เราอยู่ไกลไป ที่ดึงหัวทิ่มหัวจำเลย น่าจะไซส์ละมีไซส์ละ ไปเดี๋ยวอีกคันมาลงด้วยเลย คันนั้นประกอบเบ็ดก่อน ไม่มีตะกั่ว เสียดายนะตัวเมื่อกี้ มีไซส์แน่นอน